ต่อกันเลย อันนี้
เยอะมากๆจนมันไม่เจอสักที
ใช่หรือเปล่าไม่รู้
เขาเช่าอยู่หรือเขามาเปิดบริษัท
โอ้
จริงๆก็ลบเพียบ
แล้วก็ไม่ได้เปิด เช่าธรรมดา
ใช่ด้วยเอาไม่ใช่ ใช่อะปะ ใช่ นี่เป็นอย่าง เบบี้เมาส์ เปิด เวลาเปิดก็เปิดอย่างนี้ เวลาปิดก็ปิดอย่างนี้ ปิดช่อง โอเค อันต่อไป อันไหนดี ยังไม่รู้เลย ว่าอันไหนต้องต่ออันไหน อันนี้ละกัน อันนี้ ก็ต้องต่อกับอันนี้
ลบรูปภาพที่ไม่ค่อยจำเป็นออกไม่ใช่ของหนูรูปภาพที่ก๊อปมาจากเน็ตอะ
ค่ะ ลบแล้วเมื่อกี้
แต่อย่าลบรูปหนูนะ
รูปที่หนูไม่ชอบหนูก็ลบ
อ๋อ มันมีโหลดเข้าคอมก็ได้อะ
อย่างนี้หรือเปล่า อย่างนี้หรือเปล่า ใช่หรือเปล่า ใช่ อี แล้วก็มีรูตรงนี้ ให้เจาะ กับ <coughs> ให้เจาะกับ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  อันไหนวะ ไม่น่าจะมี
มีใบงานไหมลูก
ไม่มีค่ะ
เพื่อนเพื่อนกันเสร็จกันหมดหรือยังงานค้าง
ยัง
ขนาดหนูไม่ได้ไปโรงเรียนนะเนี่ย
มีรูปนี้รูปเดียว มันมี
อ๋
เคค่ะ
แค่นี้
อ ได้อยู่
มันมีแค่
เสร็จแล้ว
ตรงนี้ที่คุณทำตอนแรก
อ่า
ต่อไป
เดี๋ยวพี่ใจไปทำกับข้าวให้นะเพราะว่าหนูถึงเวลากินแล้วหนูกินยาก่อนก่อน
ค่ะ คุณพี่
เดี๋ยวไปทอดปลา แซลมอน
ให้กินสายๆดีละ
เขายังไม่ได้กินอะไรมาเลยไม่ใช่
ใช่
Here,
ปกติแบบ11 โมง
here,
เขากินตั้งแต่
here. อันนี้ต่อกับอะไร I don't know. I don't know. I don't know.
เวลาถ่ายอะลูกเราต้องพูดบ้างแล้วก็ ถ้าจะลงอย่างนี้เราก็ต้องแบบหยุด ไม่งั้นทุกคนจะเบื่อกด
อันนี้เอาไว้ทำอะไรอ่ะ หนูงงอ่ะ
อ่ะหนูปิดกดก่อนแล้วค่อย